นำเข้าหัวเชื้ออาหารคุณภาพ ของยุโรปและอเมริกา นำเข้าจากสิงคโปร์มาไทย ทำไมหัวเชื้ออาหารคุณภาพต้องนำเข้าจากสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์เป็นแหล่งซัพพลายเออร์สินค้านะครับ เอามากระจายสินค้าในเอเชีย และหากท่านทำ พวกฟาร์มต่างๆ เราจึงแนะนำส่วนผสมที่เข้มข้นประกอบด้วยสารอาหารต่างๆ เช่นแร่ธาตุ วิตามิน กรดไขมัน หรือจุลินทรีย์เฉพาะทาง ที่ช่วยสั่งสอนระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกันของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหมูวัวไก่หรือสัตว์น้ำต่างๆ มีแบรนด์หลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนอร์เวย์ ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส พวกนี้เขาผ่านการวิจัยคิดวิเคราะห์มาอย่างดีทำให้สินค้าของเขามีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าแบบพาเลทแบบถุงก็ได้ หรือสั่งแบบ OEM ก็ได้นะครับผม สำหรับขั้นตอนนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยติดต่อเราที่แฟนเพจเกียวต้น Import Official @272VXIPR นะครับ เดี๋ยววิดีโอตัวเต็มอ่ะผมจะสอนการหาสินค้าซัพพลายเออร์จากสิงคโปร์พร้อมแนะนำเว็บไซต์ ที่สอนการหานะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดคลิกในวิดีโอตัวเต็มต่อไป คราวนี้หากต้องการนำเข้ามาก็อย่างที่บอกนะครับ หัวเชื้ออาหารวิตามินสัตว์นำเข้า สารเสริมอาหารสัตว์ อาหารสัตว์จากยุโรปนำเข้าหัวเชื้อสัตว์จากสิงคโปร์แนะนำเลยครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ มาดูคลิปหน้ากันจะมีอะไรดีๆนะครับสำหรับนักธุรกิจทั้งหลายนะครับ ที่สนใจสินค้ามีคุณภาพ สวัสดีครับ